สวัสดีชาวโลก ครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ คนเกิดวันพฤหัสนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดไพ่ของคนเกิดวันพฤหัส 23 ถึง 29 นะครับว่ามันจะเป็นไงในรอบ 7 วัน 1 สัปดาห์ของท่านนะครับ เรารู้เพื่อที่จะ กระโจนใส่หรือตั้งรับ หรือไม่ก็ ซุ่มโจมตี เราจำเป็นต้องรู้สถานการณ์รู้ในสิ่งที่เราจะทำ ต้องรู้ธรรมชาติของสิ่งที่เราจะต้องไปยุ่งกับมันไปเจอกับมันหรือจะไปต่อสู้กับมัน ชีวิตต้องสู้ ถ้าชีวิตต้องสู้แล้วคุณสู้กับใครอะครับคุณรู้ศัตรูไหมคุณรู้หน้าคู่แข่งคุณไหมถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณ จะชนะเขาไหมล่ะใช่ไหมครับ คำพูดสวยๆหรูๆมันมีเยอะแต่เอามาใช้จริงอะ ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับเป็นยุคของทุนนิยมนะครับ มือใครยาวสาวได้สาวเอา มันไม่ยั่งยืนหรอกครับ ความเป็นจริงเท่านั้นน่ะที่ยั่งยืน ความจริงของเราเนี่ยครับอ่ะคนเกิดพฤหัสนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เตรียมตัวรับสถานการณ์ <laughs> ใบแรก งามหน้าไหมล่ะ The Tower ไพ่ตึกสวยครับเห็นไหมสวยมองให้มันสวยมันก็จะสวย อุ้ย5 เหรียญ เละการเงินเละเทะย่ำแย่ นั่น3 ดาบปักหัวใจ นี่ผมเปิดไพ่สัปดาห์นี้ มันจะมีแต่ไพ่ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับผมบอกได้แค่นี้เองจริงๆครับคุณจะรู้ตัวคุณเองว่าคุณทำอะไรอยู่ ทำมันมีผลดีผลเสียต่อตัวคุณหรือคนรอบข้างยังไงคุณจะรู้ด้วยตัวเองครับ คนเราบางทีก็ อัตราสูง ไม่ใช่หมายถึงโทษ <laughs> ที่อัตราสูงอ่ะไม่ใช่หุ้นนะไม่ใช่ทอง ความเป็นตัวของตัวเองสูงเกินไปนะครับผิดก็ยอมรับผิดซะสู้ความจริงซะบ้างก็แค่นั้นเองนะครับ ไพ่ Tower เป็นไพ่ใหญ่ไพ่ Judgment ไพ่ใหญ่ไพ่ The Fool ไพ่ใหญ่นะครับ อันดับแรกเนี่ย ให้โชคกับเรื่องการงานนะครับไพ่ตึกพังพวกทำประกันวินาศสันตโลวินาศสันตภัยอะไรทั้งหลายแหล่ ตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมเนี่ยใช่นะครับ แต่ดูดิ ทำไปแล้วเงินหายไปไหนหมดอ่ะ บันเทิงไปหรือเปล่า โน่นเป็นมือที่สามเกินไปไหม ไปลงกับอะไรที่มันเป็นเรื่องที่เป็นเวรเป็นกรรมไหม นะครับ Judgment เป็นไพ่เวรกรรม The Fool เป็นไพ่ผ่อนคลายนะครับความว่างเปล่า ซึ่งคุณอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องปกติในชีวิตของคุณก็ได้นะครับสิ่งที่คุณเจอแต่ที่ผมเปิดไพ่ให้ดูเพื่อ คุณเจออะไรอยู่บางทีคุณหาสาเหตุไม่เจอ ก็โทษเวรกรรมไปก็แล้วกันถึงเวรกรรมมันพูดไม่ได้มันด่าเรากลับไม่ได้นี่โทษมันนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะโทษใคร Judgment มันเป็นเรื่องของชะตามันเป็นเรื่องวาระครับคือ อะไรจะเกิดมันต้องเกิดแต่คุณไม่มีทางเลือกได้ตัวคุณเท่านั้นแหละที่คุณจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ สุ่มเสี่ยงไปในทางที่ไม่ดีเพราะมันขึ้นมาไม่ค่อยดีนะครับ เจ็ดดาบ เจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าให้โชคเรื่องการงานเจ็ดดาบให้โชคของเรื่อง โกงกระล่อนปิ้นป้อน ตอดเล็กตอดน้อยตอดนิดตอดหน่อยไปเรื่อยนะครับเพราะเลขเจ็ดเป็นเลขนำโชคนะครับบางทีอยากชนะก็ต้องโกง <laughs> เพราะสู้กับคนขี้โกงคุณจะเอาแบบ สู้คนขี้โกงคนที่โกงคนที่โกงแล้วดันหน้าด้านอีกต่างหากคนที่โกงแล้วไม่รู้สึกว่าตัวเองผิดอีกครับ โอ้โห สู้กับมันยากอะสู้กับมันจะชนะได้ไงบางทีสู้ขี้โกงมันก็ต้องขี้โกงกว่ามันหรือก็ต้องเจ้าเล่ห์กว่ามันอะ ถูกไหมครับ ไม่ถูกอ่ะก็แล้วแต่ <laughs> ไม่ได้ห้าม สามดาบนี่คือเรื่องของล้อมคือมันขึ้นมาเนี่ย คุณจะพบกับความ รอดพ้นวิกฤตหรือ ตกอยู่ในสถานการณ์หายนะขึ้นอยู่กับ สามดาบ ตึก ถ้วย นั่นคืออะไรครับความใจร้อนใจเร็ว หูเบาเป็นอะไรที่ ขี้ระแวง จี๊ดง่ายปี๊ดขึ้นอะไรหน่อยปี๊ดมาอะไรหน่อยก็จี๊ด นั่นแหละครับ นี่คือเรื่องโดยภาพรวมๆนะครับถ้าเรื่องงานการงานมีเจ็ดไม้เท้ามีคิงไม้เท้ามีเด็กไม้เท้าเนี่ยการงานยังไปได้ สบายของคุณอยู่แล้วมีคู่แข่งคู่ต่อสู้อะไรคุณก็ชนะก็ได้นะครับขายเหมือนกันแต่คุณขายได้ดีกว่าเพราะว่าเลข7มันเป็นเลขนำโชคนะครับ การเงินเหรอมี5เหรียญอันเดียวนั่นหมายความว่า ยังไม่ควรจะลงทุนยังไม่ควรที่จะ ให้ใครยืมด้วยไม่ต้องเลยไม่ต้องให้ยืมเลยยืมมันนั่นแหละไม่ต้องรู้มันจะมายืมเราเล่นมันก่อนเลยยืมมันก่อนเลยนะครับ <laughs> เรื่องการเงินมันค่อนข้างจะ ย่ำแย่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้กันหมดต่อให้คนมีธุรกิจเยอะแยะขนาดไหนอะเรื่องเงินจะคิดว่าจะดีตลอดบางทีก็ไม่ใช่หรอกครับ อยู่ที่การบริหารและการจัดการนะครับนั่นคือเป้าหมายและวิธีคิดถูกไหมครับ ต่อมาเรื่องของสุขภาพนะเรื่องของสุขภาพสามดาบโรคหัวใจโรคปอดโรคความดันนะครับ พลัดตกจากที่สูงอุบัติเหตุจากการโดยสารการเดินทางนะครับซุ่มซ่ามขาเข่ากระดูกข้อระวัง โรคเวรกรรมโรคเวรกรรมเจอตัวนี้เข้าไปทีเดียวก็ อะไรเกิดมันก็ต้องเกิดอะครับ ผมก็ยังย้ำว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะชีวิตผมก็เป็นแบบนั้น ผมเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกำลังจะมาควบคุมผมอยู่เงี้ย ถ้าผมรู้ว่าใครมันควบคุมผมอยู่อะไรมันควบคุมผมอยู่ผมจะเรียนรู้ธรรมชาติของเขาแล้วผมก็จะ สู้ไม่ได้เป็นพวกเขาไปเลย แล้วค่อยไปตลบหลังกันทีหลัง <laughs> หลอกให้มันตายใจ เราไม่รู้ครับเราไม่รู้ว่าอะไรมันควบคุมชีวิตเราอยู่ แต่ผมว่าทุกคนถ้าคุณคิดได้ดีคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณเป็นคนควบคุมเองหรือถูกใครควบคุมอยู่ ตอนนี้ผม ไปทำงานเหมือนงานประจำไปแล้วอ่ะมันก็เท่ากับชีวิตผมถูกใครควบคุมแต่ผมไม่ยอมให้เขาควบคุมอยู่อย่างฝ่ายเดียวไม่ครับผมไม่ยอมครับ ผมกำลังเรียนรู้กำลังที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะ จัดการควบคุมด้วยวิธีของผมนะครับโดยที่ ไม่ให้เกิดความขัดแย้งไม่ให้เกิดมีเสียเปรียบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับระวังเรื่องอุบัติเหตุเยอะๆนะครับเรื่องความรักมันเป็นอะไรที่ The Fool มันยังไม่ได้จริงจังครับ แต่ถ้าใครปิ๊งอยู่ๆแล้วปิ๊งไงขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุหรืออยู่ๆแล้ว อ้าว อยู่ๆแล้วใช่เหรอคนนี้ต่างคนต่างปิ๊งอันเนี้ยเกิดจากพรหมลิขิตเกิดของวาระนะครับ มันเกิดได้ทุกเรื่องนะครับถ้าเป็นเนี่ยการเกิดใหม่เนี่ยมนุษย์อยู่ในโลกเนี่ยลุกขึ้นมารับเวรรับกรรมเนี่ย นะครับ มันเกิดได้อยู่ตลอดเวลานะครับสิ่งแปลกใหม่สิ่งที่คาดไม่ถึงครับเพราะฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาทคุณก็ต้อง อยู่กับความจริงแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยการมีสติอยู่ตลอดนะครับ ซึ่ง มันทำได้ถึงแม้แต่ยากแต่มันก็ทำได้นั่นก็หมายถึงว่าคุณอยู่ใน เวลาปัจจุบันถ้าคุณขับรถอยู่คุณจะไปคิดถึงเมียน้อยคุณอย่างเงี้ยจะไปคิดถึง ชู้รักชู้สวาทคุณเนื้อพางขับรถกันหื่นก็หายไปเฉี่ยวไปชนเกิดเรื่อง คุณกินข้าวอยู่ คุณจะไป คิดถึงงานที่กองเต็มพเดินเต็มโต๊ะอยู่มันก็ไม่คุณก็กินข้าวไม่อร่อยนะครับพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบันหมายถึงว่าคุณทำอะไรอยู่ สังขารคุณทำอะไรอยู่จิตคุณสติคุณก็ต้องอยู่กับสิ่งที่คุณทำเพราะตัวสังขารถ้ามันไม่อยู่ด้วยกัน มันก็เกิดทุกข์มันก็ไม่มีความสุขมันไปด้วยกันยากนะครับแค่นั้นเอง นะครับการเงินไม่มีไพ่บ่งบอกว่าการเงินดีเลย แต่ก็ระวังแต่มันจะมีเหตุเสียทรัพย์โดยใช่เรื่องโดยใช้เหตุระวังเถอะเพราะฉะนั้นชิงลงมือก่อนชิงมือก่อนแกล้งทำเงินหายแกล้งทำของแตกพังอะไรเงี้ยได้นะครับ ไม่ใช่หาย 2-3 บาทแล้วมันคิดว่าแก้เคล็ดได้นะเขาไม่โง่นะ <laughs> จะบอกให้ เจ้ากงเจ้ากรรมอ่ะ คุณต้องหายเป็นหลัก500หลักพันอะไรแบบนั้นอ่ะ มันจะได้ไม่เกิดเรื่องร้ายนะครับไม่ได้เกิดเรื่องร้าย ต่อมาเรื่องของความรักเหรอความรักก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ Judgment มันยังไม่มีความจริงจังครับแล้วก็ตึกแล้วก็สามดาบเนี่ยความรักอีกด้านหนึ่งคือกำลังจะพังพินาศเพราะตัวคุณเองที่หูเบาเพราะคุณเองไม่ได้เห็นกับตาไม่ได้ รู้ได้ยินกับหูตัวเองแล้วคุณอย่าไปฟังพวกช่างยุนะครับและอะไรมันบางครั้งมันก็ไม่ใช่มือที่สามสามดาบมันไม่ได้มือที่สามที่เป็นคนจะมาแทรกแซงอะไรเสมอไปนะบางทีมันก็เป็น บุคคลรอบตัวคนในครอบครัวก็ได้เราทำอะไรของเราอยู่อย่างเงี้ยทำท่าดีแล้วหุยมึงทำไม่ได้หรอกมึงทำไปก็พังเนี่ยดูดิมึงมีแต่ความหายนะมึง เป็นเรื่องปกติครับ จำไว้มันเรื่องปกติถ้าคุณทำอะไรแล้วคนรอบตัวที่คุณรักแล้วเขารักคุณจริงเขาชื่นชมยินดีกับคุณสดุดีสรรเสริญแบบโอ้โหอยากแบบช่วยเต็มที่นะแสดงว่ามันประหลาดแล้วล่ะ <laughs> นั่นแหละ อย่าไปเชื่อ ส่อแววความพินาศมาแล้วเพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณทำอะไรที่แตกต่างนะครับ แล้วคนข้างตัวคุณไม่เห็นด้วยนั่นแหละแสดงว่าคุณเจอตัวเองเจอทางตัวเองแล้ว นะครับ ก็ ใส่ไปเต็มเกียร์เลยครับไม่ต้องหยุดไม่ต้องยั้งนะครับ ไพ่ตัวนี้สำคัญนะครับผมจะพูดบ่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นไพ่ กำหนดชะตาที่จะเกิดขึ้น จาก วันเนี้ยวันที่23เนี่ยจนถึงวันที่29เนี่ยนะครับคุณไปนึกดูนะครับเรื่องความรัก ระวังช่างยุนะครับ อย่าหูเบาเชื่อคนง่ายอย่าคิดว่าโหอย่าอุปทานไปเองความรักเป็นเพียงหนึ่งถ้วยมันอาจจะเชื่อมโยงว่าเป็นความรักที่เพิ่งจะเกิดก่อขึ้น แต่ถ้าจัดเมนต์น่ะ มันจะลงเอยกันไวมากมันจะมีเหตุที่จะต้องแบบมีรักกันโดยไม่มีเหตุผลนะ คือลงเอย ร่วมกันดีไปโดยอัตโนมัติง่ายมากเพราะ judgment คือชะตากรรมมันกำหนดนะครับโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะครับ ตำแหน่งที่9เด็กไม้เท้า ผมตีความว่านั่นทุกอย่างที่คุณกำลังจะเจอมันคือการเรียนรู้นะครับ ดีครับได้เจออะไรใหม่ๆได้เจออะไรแปลกๆใหม่ๆคือการเรียนรู้ใหม่ๆย่อมเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่เจ็ดดาบผมบอกว่าสังคมรอบตัวคุณนะครับสิ่งอยู่แวดล้อมคุณว่าจะคนหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นอะไรที่เชื่อใจไม่ได้ครับคุณก็ต้องเอาตัวรอดนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความโมโหอย่าหูเบาอย่าขี้ระแวงครับมีแต่เสียมีแต่พังนะครับใจเย็นๆนะครับอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดกล้าสู้ความจริงยอมรับความจริงแล้วมันจะจบง่ายนะครับ มีเรื่องอะไรอีก ไม่มี <laughs> ก็ จะน้อยหน่อยนะครับเท่าที่ทำได้ผมยังปรับตัวกับการทำหน้าที่ใหม่ ทำอาชีพเสริมขึ้นมาใหม่เนี่ย ยังเหนื่อยยังปรับตัวไม่ได้ก็แต่ก็ยังทำด้วยความเต็มที่นะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับ จะเก็บ ไว้ในอ้อมใจของท่าน ไอ้บึงเป็นลิเกเก่าวะ <laughs> ใช่ ยิ้มกวาดตลาด รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ <laughs> มีทุกข์มีโศกมีความสุขมีอะไรก็เล่าสู่กันฟังอยากปรึกษาอยากคุยอะไรก็ได้ครับมีปัญหานะครับเราพวกเดียวกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมถึงตรงนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดติดตามกดติดตามกดแชร์กดส่งต่อให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มีความหวัง มันจะทำให้มีกำลังใจกำลังใจจะทำให้ก่อเกิดพลัง เกิดพลัง แล้วเราก็จะลุยแหลกนะครับแต่คุณต้องมีเป้าหมายก่อนคุณจะถึงเป้าหมายให้ได้ง่ายที่สุดคุณต้องมีแรงบันดาลใจที่เป็นกระตุ้น สิ่งนี้คุณเห็นแล้ว รู้สึกฮึกเหิมนั่นแหละใช่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ